Don't lose. Don't lose your way.
เฮ้ย ลุงคนนั้นมีออร่าที่โคตรจะแข็งแกร่งเลย ถึงอยู่ไกลขนาดนี้ฉันเองก็ยังสัมผัสมันได้เลย โห เขาเป็นผู้ awake level ไหนกันแล้วเนี่ย
ดูเหมือนว่าเขาจะมาที่นี่เพื่อเจียงเฉินเลยงั้นเหรอ หรือว่ามันอาจจะไปมีปัญหาอะไรกับเขาหรือเปล่ากันนะ เฮ้ยชุบชิบชุบชิบชุบชิบอย่าลืมไปดูมังงะพากย์ไปวันๆด้วย
นี่มันแปลกมากเลยนะ ลุงคนนี้ปล่อยแรงกดดันกับฉันอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้ว นี่เขาพยายามกดดันฉันตั้งนานขนาดนี้ แต่เขาก็ยังเงียบอีกงั้นเหรอ เป็นไปได้ไหมว่า เขากำลังทดสอบฉันอยู่นะ
มาสเตอร์ ผู้ชายคนนี้ทำให้มาสเตอร์รู้สึกอึดอัดงั้นเหรอ และดูเหมือนว่าเขาค่อนข้างที่อยากจะเจอการปะทะเลยนะ น้องก้าวต้องการที่จะกลืนกินเขาจัง
เฮ้ย ไม่ดีแล้ว ตึดึง แม่แมลงสัมผัสได้ว่าเป้าหมายข้างหน้านั้นเป็นภัยต่อ host แม่แมลงเจอเป้าหมายในปัจจุบันสามารถทำให้ค่ากลืนกินของเธอนั้นอยู่ในระดับสูงสุดได้ แม่แมลงกำลังเริ่มการกลืนกินเป้าหมายเดี๋ยวนี้ เฮ้ย อะไรกันนี่ ออร่าอะไรกันเนี่ย น้องก้าวในตอนนี้รู้สึกว่าเขานั้นเป็นภัยคุกคาม มันเริ่มด้วยการโจมตีที่รุนแรงเลยงั้นเหรอเนี่ย
ว้าออร่านี่มัน
เฮ้ย ออร่าที่เยือกเย็นและล้างไม่ดีแบบนี้นี่มัน ดังนั้นเมื่อค่าการกลืนกินต่ำเกินไป แม่แมลงก็จะก้าวร้าวมากขึ้นไปอีกงั้นเหรอ งั้นฉันจำเป็นจะต้องรีบหา monster บางตัวเพื่อให้น้องก้าวกลืนกินแล้วละ และนี่คือความตั้งใจของเขาสินะ เขาตั้งใจทดสอบความแข็งแกร่งของฉันด้วยแรงกดดันของเขา แต่มันเองก็ดันไปกระตุ้นแม่แมลงโดยที่ไม่ได้ตั้งใจนะเฮ้ย แต่โชคอย่างดีนะที่ ข้อความจากระบบ แม่แมลงได้ระงับชั่วคราว ค่าการกลืนกินของแม่แมลงในปัจจุบันนั้นต่ำเกินไป โปรดเริ่มการกลืนกินและขยายเผ่าพันธุ์แม่แมลงโดยเร็วที่สุด ค่าการกลืนกินศูนย์ทับหนึ่งหมื่นค่อยยังชั่วนะที่ฉันยังสามารถจัดการกับแม่แมลงได้นะ
โอ้ทำได้ดีมากเลยนี่ไอ้หนู นายเพิ่ง awake ได้สำเร็จเมื่อกี้ และยังสามารถทนต่อแรงกดดันของฉันได้อีก นี่ยังไม่รวมที่นายโต้กลับมาได้อีกด้วยนะ นายนี่มีค่าแก่การเป็นผู้ awake ระดับศักดิ์สิทธิ์จริงๆ ในอนาคตของนายเนี่ยไม่มีขีดจำกัดเลยสินะ
เฮ้ย นั่นออร่าของเจียงเฉิงนั่นเหรอ โอ้ยมันหยุดแล้ว โอ้ยน่ากลัวชะมัด
เออ ผมเองก็รู้สึกประหลาดใจนะ แต่ผมขอถามหน่อยได้หรือเปล่าว่าคุณนั้นเป็นใคร โห ดูเหมือนว่าเขาจะยังไม่สังเกตเห็นสินะ
โห ฉันชื่อจีกัง เป็นผู้นำแห่งไนวอตฉันคงไม่ต้องพูดแบบอ้อมๆแล้วสินะ ฉันชื่นชมในความสามารถของนักเรียนของนายจริงๆเลย นายคิดจะเข้าร่วมกับไนวอตของเราหรือเปล่าล่ะ
ฮ่าหา Night Watch งั้นเหรอ นี่เขามาจาก Night Watch งั้นเหรอ Night Watch คือองค์กรพิเศษที่ยิ่งใหญ่ของเซี่ย เพื่อต่อต้านปีศาจและกระแสสัตว์ร้าย เมื่อใดก็ตามที่มีกระแสสัตว์ร้ายหรือดินแดนลับใหม่และดันเจี้ยนเกิดขึ้น Night Watch จะเป็นคนแรกที่สืบสวนและทำการกำจัดพวกมันโดยตรง เนื่องจากการสู้ในแนวหน้าตลอดเวลาอัตราการตายของ Night Watch นั้นจึงสูงเป็นพิเศษ และคนส่วนใหญ่ก็หลีกเลี่ยงมัน แต่สำหรับฉันนั้นมันแตกต่างไป แม่แมลงของฉันจำเป็นต้องที่จะกลืนกินเลือดเนื้อของสัตว์ประหลาดอย่างต่อเนื่อง เพื่อสะสมค่าการกลืนกินและสืบพันธุ์ลูกหลาน ในตอนนี้ฉันมีโอกาสที่จะได้เผชิญหน้ากับสัตว์ประหลาดตัวใหญ่ๆแล้ว และเมื่อค่าการกลืนกินเต็มที่แม่แมลงก็จะเริ่มแพร่พันธุ์ และใครจะคิดล่ะว่ามันอาจจะนำความวุ่นวายได้ขนาดไหนกัน พื้นที่รกร้างและว่างเปล่านั้นมันเป็นสถานที่ที่ดีในการขยายพันธุ์ของแม่แมลง ตราบใดก็ตามที่ฉันเข้าร่วมในวอตไม่ว่าจะเป็นการกลืนกินหรือขยายเผ่าพันธุ์ ความเสี่ยงที่เกิดจากมันก็สามารถจัดการได้ง่ายๆ จากมุมมองขององค์กรนี้ Night Watch มันช่างเหมาะสมกับฉันอย่างมากเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นเขามาจากในวัดงั้นเหรอ นั่นมันมีอัตราการตายที่สูงมากเลยนะ คนส่วนใหญ่จะไม่ไปที่นั่นอย่างแน่นอน ไม่ต้องพูดถึงเจียงเฉินเลย
นักเรียน นายคงได้ยินข่าวลือบางอย่างเกี่ยวกับนายวัดมาบ้างแล้วสินะ แต่ทั้งหมดนั่นมันเองก็นานมาแล้วละตราบใดก็ตามที่นายเข้าร่วม นายจะได้รับการฝึกที่ครอบคลุมอย่างแน่นอน และด้วยที่นายเป็นระดับศักดิ์สิทธิ์ทรัพยากรของนายก็
ผู้นำจีไม่จำเป็นต้องพูดอะไรมากแล้วล่ะครับ เพื่อนำความรุ่งโรจน์ของ Night Watch รุ่นของเราจะไม่ย่อท้อต่อหน้าที่ของเราอย่างแน่นอน ผมจะขอเข้าร่วม Night Watch
หออะไรกันนะ
เฮ้อ ลูกหลานแมลงของผมจะจำเป็นต้องพึ่งพาพวกคุณทุกคนอยู่นะครับ
หอนี่นายจริงจังกับเรื่องนี้หรือเปล่า
เออ นี่มันไม่ใช่เรื่องตลกนะครับ แต่ผมเองก็ยังมีเรื่องบางอย่างที่จะต้องไปทำในวันนี้อีกด้วย
เฮ้อ ไม่สนุกเลย น้องก้าวหิวแล้ว น้องก้าวหิว เฮ้อ ไม่สนุกเลย น้องก้าวอยากกินเขาจัง เฮ้ย หิวหิวหิว
เออ อีกสามวันให้หลัง ผมจะไปรายงานตัวที่สำนักงานใหญ่ของ Night Watch นะครับ แล้วไว้เจอกันที่นั่นนะครับ
Huh?
เฮ้อ ฉันคิดว่ามันจะซับซ้อนกว่านี้ซะอีก แต่ไม่คาดคิดเลยนะว่ามันจะราบรื่นไปได้นะ อาชีพของไอ้หนูนั่นมันคืออะไรกันนะ ลืมถามไปจริงๆเลย เฮ้อ อีกทั้งเด็กคนนั้นก็ยังวิ่งเร็วอีกด้วย โห นี่มันไม่ใช่ผู้อาวุโสที่แปดจากสถาบันศิลปะการต่อสู้สินะ โห นายเองก็มาเพื่อแย่งเขาไปด้วยงั้นเหรอ ถ้าเป็นอย่างนั้น นายเองก็ช้าเกินไปแล้วละ เฮ้อ เขาไปอยู่ที่ไหนแล้ว คนที่มีคลาสการสร้างระดับศักดิ์สิทธิ์นะ ฮะ นี่คุณหมายถึงอะไรกันนะคลาสการสร้างงั้นเหรอ เฮ้ย จีกัง นั่นนายไม่ได้วางแผนที่จะปล่อยให้ระดับศักดิ์สิทธิ์ที่เพิ่ง awake จากหมวดการสร้าง ไปเข้าร่วมกับในวัดของคุณใช่หรือเปล่า เพียงเพื่อไปตายนะ เดี๋ยวก่อนนะ เมื่อกี้คุณเพิ่งบอกว่าเด็กที่ไปเมื่อกี้ ฮะฮะอะไรกันนะคลาสการสร้างระดับศักดิ์สิทธิ์งั้นเหรอ เมื่อเมื่อกี้เขาเป็นคนที่ก่อให้เกิดปรากฏการณ์นั้นในเมืองหลักใช่หรือเปล่า ใช่แล้ว
ลุงหวังลดเสียงของลุงลงหน่อยสิ มันจะตายไหมนะ จะเกิดอะไรขึ้นนะ ถ้ามีคนมาหาเรื่องเอา
อ๋อ ลุงเองก็แค่เรียกให้ได้ยินนะ นี่ลุงหวังเองไง
อ๋อ ไม่เป็นไรหรอกครับลุงหวัง มันไม่ใช่เรื่องอะไรที่น่าอายเลย
แน่นอนเสี่ยวเฉิน ถึงแม้ว่านายจะอยู่ในคลาสการสร้างและยังสู้ไม่ได้อีกก็ตามเถอะ แต่ฉันก็ได้ยินมาว่าบริษัทที่ปลูกฝังพืชฝ่ายวิญญาณน่ะต้องการคนในหมวดหมู่การสร้าง หากพ่อแม่ของนายยังอยู่แล้วก็ พวกเขาจะต้องภูมิใจในตัวนายอย่างแน่นอน
อ๋อ ผมเองก็ขอขอบคุณตลอดหลายปีที่ผ่านมานะครับสำหรับการช่วยเหลือทุกคนในหอด้วย ผมจะไม่มีวันลืมบุญคุณในอนาคตอย่างแน่นอน
เฮ้อเอานะเอานะเสี่ยวเฉิน ไม่จำเป็นต้องกังวลเรื่องเล็กๆน้อยๆแบบนั้นเลย วันนี้นะนายนะมาได้ถูกเวลาแล้ว เรากำลังเข้าสู่อาณาจักรลับเริ่มต้นกัน เพื่อไปเอาอุปกรณ์บางอย่างนะ มันคงจะดีมากเลยหากนายเข้าร่วมทีมกับพวกเรา และยกระดับไปด้วยกันนะ
อ๋อ ครับลุงหวัง ขอบคุณมากๆเลย ข้อความจากระบบคุณได้สำเร็จในการสร้างทีมเรียบร้อยแล้ว คุณกำลังเข้าสู่อาณาจักรลับ คุณได้เข้าสู่อาณาจักรลับแล้ว หา นี่คือการตกแต่งภายในของอาณาจักรลับงั้นเหรอ จับคู่อาณาจักรลับเรียบร้อยแล้ว อาณาจักรลับระดับ ซี วิหารประตูสู่ความตายได้เปิดขึ้นแล้ว อาณาจักรลับนั้นรับประกันการ drop ของไอเทมและอุปกรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่าประสบการณ์จะถูกคำนวณหลังจากพิชิตสำเร็จในอาณาจักรลับ การที่ออกระบบโดยสมัครใจกลางทางนั้นเท่ากับการเสียค่าประสบการณ์และอุปกรณ์ไปโดยทันที
อ๋อ นั่นมันทหาร undead นี่อ๋อทำไมระบบอาณาจักรลับถึงจับคู่พวกเรากับ dungeon ระดับนี้กัน
ดูเหมือนว่ามันจะไม่ใช่เรื่องง่ายๆในการจัดการแล้วสินะ อ๋อ ฉันเข้าใจแล้ว ต้องเป็นเพราะเสี่ยวเฉินแน่นอนเลย ที่เป็นผู้ awake ระดับศักดิ์สิทธิ์นะ เพื่อให้เกิดความสมดุลกับระบบสวรรค์ จึงจับคู่พวกเรากับอาณาจักรลับระดับสูงนะ หอแต่เสี่ยวเฉินอยู่ในคลาสการสร้างเองนะ ลุงหวังทำไมเราไม่ เฮ้อไม่มีปัญหาอะไรหรอกนะ เราไม่ได้มาในดินแดนลับได้ทุกๆวันหรอกนะ ในระดับแบบนี้ใครจะไปรู้กันล่ะถ้าเราไม่ลอง บางทีครั้งนี้เราอาจจะโชคดีเพราะเสี่ยวเฉินก็ได้ และอาจจะได้อุปกรณ์ดีๆไปครอบครองก็ได้อีกด้วย เสี่ยวเฉินอยู่ข้างหลังของฉันไว้ ทหาร undead พวกนี้นะมันอันตรายกว่า monster ระดับ C ทั่วไปที่นายรู้จักซะอีก ถอยไปถอยไป ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปสู่แกนกลางของ dungeon แล้ว ชา เสี่ยวชี buff ให้ฉันเร็วๆด้วย เข้าใจแล้ว เฮ้ย ชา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  ลุงหวังและคนอื่นๆต่อสู้กับสัตว์ประหลาดพวกนี้ในทุกๆวันเพื่อให้อยู่รอดงั้นเหรอ ไม่น่าแปลกใจเลยที่พวกเขาจะกลับมาทุกครั้งโดยที่มีบาดแผลอยู่เสมอนะ เฮ้อ ถึงอย่างนั้นก็ตาม เสี่ยวชีก็สนับสนุนฉันมาโดยตลอด ฉันเองก็ได้ยินมาว่าเสี่ยวชีกลายเป็นนักผจญภัยเพราะเธอหาทางรักษาดวงตาของพี่ชายของเธอ เฮ้อ ฉันเองก็คงต้องรีบแข็งแกร่งขึ้นแล้วสินะ และเมื่อฉันหาเงินได้เอง ฉันก็จะขอบคุณพวกเขาที่ช่วยเหลือฉันไว้ Master มี monster และเลือดเนื้อมากมายอยู่ที่นี่เลย น้องก้าวต้องการกลืนกินพวกมันจัง ดูเหมือนว่าน้องก้าวจะสัมผัสถึงมันได้สินะ งั้นในเมื่อเป็นแบบนี้ งั้นเราก็มาลองใช้พลังความสามารถของน้องก้าวกันก่อนดีกว่า skill ป้องกันพิษ เลเวลหนึ่ง ความสามารถกัดกร่อน เอาละลุยเลยน้องก้าวทั้งหมดนี่เป็นของเธอแล้ว ขอบคุณ master โห ศพของสัตว์ประหลาดพวกนี้ถูกกัดกร่อนโดยทันทีเลยงั้นเหรอ หลังจากที่สัมผัสกับหมอกพิษของน้องก้าวนะ นี่มันโคตรจะทรงพลังเลย แต่ด้วยเลเวลของ monster มันยังต่ำเกินไป ทำให้อัตราการเติบโตของฉันมันช้าลง ดูเหมือนว่าเราจะต้องกลืนกินพวกมันให้มากกว่านี้แล้วสินะ ชื่อเจียงเฉิน awake ครั้งแรก ค่าการกลืนกิน สิบทับหนึ่งร้อย เลเวลหนึ่ง ตัวตนราชาแห่งแมลง อาชีพปรมาจารย์จิตวิญญาณ ระดับศักดิ์สิทธิ์ พรสวรรค์การเติบโตของทุกสิ่ง เลเวลหนึ่ง พรสวรรค์วิวัฒนาการศักดิ์สิทธิ์ เลเวลหนึ่ง พรสวรรค์ต้นไม้ของทุกสิ่ง เลเวลหนึ่ง แม่แมลง หนองก้าว แมงเก้าปีกไมอัสมา อุปกรณ์ไม่มี ความแข็งแกร่ง สามสิบห้า ความคล่องตัว สามสิบเอ็ด ความอดทน ยี่สิบเจ็ด กายภาพ ยี่ สิบ ระดับพลังการต่อสู้ สี่สิบเอ็ด ดาว Passive Skill คืนค่าประสบการณ์มีผล Passive Skill การปรับปรุงคุณสมบัติมีผล ค่าการกลืนกิน หนึ่งร้อยทับหนึ่งหมื่น ค่าประสบการณ์ในปัจจุบัน ศูนย์ทับห้าร้อย ลุงหวังและอีกสองคนเป็นหุ้นส่วนกัน ซึ่งร่วมทีมกันมานานหลายปี ในระยะสั้นๆ พวกเขาก็ก้าวเข้าสู่ส่วนลึกของดันเจี้ยนแล้วงั้นเหรอ เนื่องจากทักษะหมอกพิษนี่เป็นทักษะ เอ โอ อี และฉันเองก็ยังไม่สามารถที่จะควบคุมมันได้อย่างแม่นยำ อาจจะทำให้พวกเขาได้รับบาดเจ็บจากอุบัติเหตุของฉันอีกด้วย ถ้าเป็นอย่างนั้น ฉันจะตามไปข้างหลังและหลังจากจัดการศพพวกนี้เสร็จแล้วค่อยตามไป มาสเตอร์ น้องก้าวสัมผัสถึงอะไรบางอย่างได้ เหอ มีเลือดเนื้อสดๆอยู่ใกล้ๆที่นี่ เงาแฝงเลเวลสิบ เงาแฝงเลเวลสิบ ความแข็งแกร่ง ยี่สิบ ความคล่องตัว สิบห้า ป้องกัน สิบ ความอดทน ห้า ซุ่มอยู่ในเงามืดเพื่อล่าคนที่หลงทางในทีมที่อ่อนแอกว่างั้นเหรอ แถมชื่อมันยังเป็นสีแดงอีก เป็นเพราะว่าเลเวลของมันอยู่สูงกว่าฉันสินะ อย่างไรก็ตามในแง่ของค่าสถานะ มอนสเตอร์พวกนี้มันเองก็ด้อยกว่าฉันโดยสิ้นเชิง ซึ่งได้รับการปรับปรุงคุณสมบัติจากทักษะร่วมหรือสามัคคี เปลี่ยนจากสหพันธ์นะครับ ชื่อเจียงเฉิน awake ครั้งแรก ค่าการกลืนกิน สิบทับหนึ่งร้อย เลเวลหนึ่ง ตัวตนราชาแห่งแมลง อาชีพปรมาจารย์จิตวิญญาณ ระดับศักดิ์สิทธิ์ พรสวรรค์การเติบโตของทุกสิ่ง เลเวลหนึ่ง พรสวรรค์วิวัฒนาการศักดิ์สิทธิ์ เลเวลหนึ่ง พรสวรรค์ต้นไม้ของทุกสิ่ง เลเวลหนึ่ง แม่แมลง หนองก้าว แมงเก้าปีกไมอัสมา อุปกรณ์ไม่มี ความแข็งแกร่ง สามสิบห้า ความคล่องตัว สามสิบเอ็ด ความอดทน ยี่สิบเจ็ด กายภาพ ยี่สิบ ระดับพลังการต่อสู้ สี่สิบเอ็ด ดาว Passive Skill คืนค่าประสบการณ์ มีผล Passive Skill การปรับปรุงคุณสมบัติมีผล ค่าการกลืนกิน หนึ่งร้อยทับหนึ่งหมื่น ค่าประสบการณ์ในปัจจุบัน ศูนย์ทับห้าร้อย เหอ ทำไมเราไม่ใช้มันเพื่อทดสอบทักษะของฉันดูกันล่ะ เอาล่ะ น้องก้าว เปลี่ยนร่างเป็นหมอกพิษและตามฉันมา ได้เลยมาสเตอร์ เข้ามากันได้เลย ข้อความจากระบบ ค่าการกลืนกิน บวก ห้าสิบ ข้อความจากระบบ ค่าการกลืนกินบวก ห้าสิบ ข้อความจากระบบ ค่าการกลืนกินบวก ห้าสิบ แน่นอนสัตว์ประหลาดพวกนี้น่ะมันไม่ใช่คู่ต่อสู้สำหรับฉันเลย และค่าการกลืนกินเองก็เพิ่มเร็วอีกด้วยด้วยวิธีนี้ มาสเตอร์ พวกมันมาอีกแล้ว มี monster มากมายซ่อนอยู่ใน dungeon นี้จริงๆด้วยสินะ จู่ๆฉันเองก็เริ่มรู้สึกกังวลเล็กน้อยเกี่ยวกับลุงหวังและคนอื่นๆแล้วสิ ฉันควรจะรีบจบเรื่องนี้ให้เร็วสินะ น้องก้าวเธอรับมือไหวหรือเปล่า แน่นอน พวกมันทั้งหมดคือเหยื่อของน้องก้าวเอง ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของน้องก้าวเอง มาสเตอร์